คนเราเนี่ยเวลารู้สึกอกหักเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่มันทำร้ายเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาทำนะโอเคสิ่งที่เขาทำอาจจะมีส่วนแต่ว่าคุณลองนึกดูดีว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยบางทีมันจบไปแล้วเป็นเดือนเป็นปีแต่ว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่มันมาทำร้ายเราซ้ำๆซ้ำๆที่ทำให้เราเจ็บอยู่ทุกวินาทีที่มันผ่านไปแม้ว่าจะผ่านมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วก็ตามคำตอบก็คือความคิดของเรานั่นเองความคิดที่เราเอามาทิ่มแทงตัวเองซ้ำๆจากสิ่งที่มันจบไปนานแล้วแต่เราต่างหากที่เอาความคิดตรงนี้มาทิ่มแทงตัวเองเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละถ้าหากว่าเราสามารถหยุดมันได้ความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกเศร้ามันก็จะหายไปได้จริงๆแล้วเราเรียกสิ่งนี้ว่าความฟุ้งซ่านครับแล้วคนเราเนี่ยเวลาเลิกกับแฟนสักคนหนึ่งเรามักจะมีความฟุ้งซ่านในแบบที่มันซ้ำๆกันซึ่งวันนี้ผมคัดมาประมาณสิบข้อลองดูซิว่าข้อไหนมันตรงกับคุณบ้างหรือว่าตรงทุกข้อเลยซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาอกหักเรามักจะมีความคิดฟุ้งซ่านแบบไหนบ้างที่มันผุดขึ้นมาในแต่ละวันซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ความคิดพวกนี้นะมันเกิดขึ้นแบบแทบจะทุกนาทีเลยสำหรับคนที่ยังอกหักใหม่ๆหรือสำหรับคนที่อกหักและผ่านไปนานแล้วก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้เป็นประจำลองมาดูซิว่าคุณตรงกับข้อไหนบ้างมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือทำไมถึงต้องจบแบบนี้หลายคนครับรู้สึกเศร้ากับเหตุการณ์ตอนเลิกกันรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างทำมาดีหมดแต่มันต้องจบด้วยเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ก็เลยรู้สึกหมกมุ่นกับความคิดพวกนี้คุณเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับต่อมาข้อที่สองครับก็คือเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่าบางคนครับนั่งตอกย้ำตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันก็ทำดีทุกอย่างแต่ทำไมสุดท้ายความสัมพันธ์มันถึงจบลงหรือว่ามันมีบางอย่างที่เราทำผิดไปนั่งหาจุดผิดพลาดของตัวเองแล้วมันก็มานั่งตีความคิดที่ว่าเฮ้ยแต่เราก็ทำดีทุกอย่างเราพยายามเต็มที่แล้วแต่มันอดสงสัยไม่ได้เลยยังคิดวกวนแบบเนี้ยไม่เลิกต่อมาข้อที่สามครับคือเขามีใครใหม่หรือยังบางทีคนรักเราเลิกกับเราไปเราก็สงสัยว่าเฮ้ยนี่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเขามีใครใหม่หรือยังมันคือความสงสัยที่เราอยากจะหาคำตอบแต่บางทีเราไม่สามารถไปรู้ชีวิตเขายี่สิบสี่ชั่วโมงได้ก็กลายเป็นว่ามันเลยกลายเป็นความคิดที่คุณไม่สามารถหาคำตอบได้แล้วคุณก็คิดวกวนอยู่อย่างนั้นต่อมาข้อที่สี่ครับคือเขาเคยรักเราจริงๆหรือเปล่าบางทีครับเหตุการณ์ที่เลิกกันมันเป็นการเลิกกันแบบไม่ดีจบไม่สวยมันเลยกลายเป็นว่าเราก็มานั่งคิดหมกมุ่นว่าเฮ้ยที่ผ่านมาไอ้ความรักที่เขามีให้เรามันจริงหรือเปล่าวะมันเลยกลายเป็นความคิดหมกมุ่นที่ว่าสับสนว่าถ้าเขารักเราเขาจะทำแบบนี้หรอแล้วมันก็เลยคิดไม่จบสักทีเพราะคุณไม่สามารถหาคำตอบที่มันชัดเจนได้ต่อมาข้อห้าครับสำหรับคนที่ยังมีหวังมักจะคิดว่าเรายังมีโอกาสคืนดีกันไหมสิ่งที่เขาทำแบบนี้ที่เขาแบบว่ายังคอยทักหาเราอยู่ยังคอยถามว่าเราเป็นยังไงสบายดีไหมเฮ้ยมันยังมีความหวังที่เราจะกลับมาคบกันอีกไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนมักจะคิดวกวนแล้วก็รอคอยอยู่กับความหวังเหล่านั้นต่อมาข้อที่หกครับคือเราจะเจอคนดีๆแบบนี้อีกไหมบางทีเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้เลยแล้วเวลาในชีวิตเราก็ผ่านมาบางคนยี่สิบปีบางคนสามสิบปีบางคนสี่สิบปีเพิ่งมาได้เจอคนคนนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดีจังมันเลยกลายเป็นความคาใจสงสัยว่าเฮ้ยแล้วคนดีๆแบบนี้ชีวิตนี้จะเจออีกไหมมันเลยกลายเป็นความรู้สึกกลัวที่จะไม่ได้เจอความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้อีกก็เลยเป็นการคิดวกวนถึงความสัมพันธ์เก่าๆแล้วก็ไม่สามารถปล่อยวางมันได้ต่อมาข้อที่เจ็ดครับถ้าวันนั้นเราทำอีกแบบนึงผลลัพธ์มันจะต่างไปไหม บางทีการที่คุณตัดสินใจบางอย่าง มันส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องจบลง เพราะคุณตัดสินใจแบบนั้น ผมเชื่อว่าวินาทีนั้นบางทีคนเราก็เกิดความลังเลว่าเฮ้ยจะตัดสินใจแบบไหนดีอ่ะตัดสินใจทางนี้ไปแล้วกันทาง A กลายว่าทาง A ทำให้ต้องเลิกกัน คุณเลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าตัดสินใจเป็นทาง B ไปล่ะ มันจะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันไหมเพราะคุณไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงเพราะคุณไม่อยากให้มันจบไงคุณเลยมานั่งคิดวกวนว่าเฮ้ยถ้าตัดสินใจอีกแบบนึงไป ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนไปไหมและคุณได้คำตอบไหมแน่นอนว่าคุณก็ไม่ได้คำตอบเพราะคุณก็ไม่ตัดสินใจอีกแบบนึงณวันนั้นมันเลยกลายเป็นความคิดวกวนที่คุณคิดไม่จบไม่สิ้นเพราะมันไม่มีวันได้คำตอบที่ชัดเจนได้ต่อมาข้อที่แปดครับก็คือจากนี้เราจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อบางคนคบกับแฟนมานานมีความผูกพันกันมานานแฟนเหมือนโลกทั้งใบเลยรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้แต่วันหนึ่งอ่ะมันไม่มีเขาแล้วอ่ะเลยกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าใช้ชีวิตตัวเองต่อไปยังไงหลายคนหมกมุ่นอยู่กับความคิดตรงนี้นานนะเพราะรู้สึกว่าสิ่งสำคัญในชีวิตมันหายไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวต่อมาข้อที่เก้าครับก็คือยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่วางแผนด้วยกันแล้วยังไม่ได้ทำด้วยกันเลยหลายคนครับมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวที่ว่ารู้สึกว่าเออถ้าได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันเนี่ยมันคงจะดีกว่านี้เนาะรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งนี้กับคนคนนี้เช่นบางคนอาจจะอยากแต่งงานบางคนอาจจะอยากมีลูกด้วยกันบางคนอาจจะอยากไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีหลายอย่างที่วางแผนไว้แต่ยังไม่ทำด้วยกันเลยแล้วก็ไม่ใช่อยากทำกับคนอื่นด้วยนะอยากทำกับคนคนนี้เพราะนั้นมันเลยเป็นความคาใจที่มันไม่สามารถปล่อยทิ้งให้หลุดไปได้แล้วก็เป็นความคิดวนเวียนอยู่กับความเสียดายแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อมาข้อที่สิบครับก็คือเราจะไม่มีทางลืมเขาจริงๆได้เลยเหรอบางคนอยู่ในช่วงอกหักครับคิดถึงเขาแทบไปทั้งวันในตอนนั้นคุณไม่เชื่อตัวเองหรอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะคุณจะลืมเขาได้ลืมเขาได้แบบเขาไม่มีผลต่อชีวิตคุณอีกอ่ะคุณไม่เชื่อตัวเองคุณก็หมกมุ่นอยู่ความคิดว่าเฮ้ยเรารักเขาขนาดนี้เราจะลืมเขาได้จริงๆหรอมันเลยเป็นความคิดที่เราหมกมุ่นวกวนอยู่แบบเนี้ยยิ่งคุณคิดแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าคุณก็ยิ่งไม่ลืมแล้วมันก็กลายเป็นวนลูปแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆไหนใครเป็นตามสิบข้อนี้บ้างลองบอกมาหน่อยว่าคุณเป็นข้อไหนบ้างซึ่งไอ้พวกนี้แหละมันคือความฟุ้งซ่านที่มันทำให้คุณเนี่ยยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาต่อให้ความสัมพันธ์มันจบไปนานแค่ไหนแล้วก็ตามเชื่อไหมที่ผมเจอแบบนานสุดคนที่ยัง move on ไม่ได้เพราะความคิดฟุ้งซ่านแบบนี้มันคอยมาทิ่มแทงอยู่ตลอดและเขาไม่ยอมปล่อยมันนานสุดที่ผมเคยเจอคือสิบสองปีหลายคนที่อยู่ในภาวะแบบนี้คุณคงรู้ว่าบางทีอ่ะเป็นแค่หนึ่งอาทิตย์ยังรู้สึกทรมานเลยแต่ถ้าหากว่าเป็นเป็นเดือนเป็นปีมันจะขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตด้านอื่นๆของเราเนี่ยมันล้มลงได้มันเป๋ได้ถ้าหากว่าคุณไม่รีบจัดการมันเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเลยทำขึ้นมาว่าเฮ้ยเผื่อให้คุณได้รู้ตัวว่าจริงๆแล้วความคิดแบบนี้มันอยู่ในหัวคุณนะเผื่อคุณจะสามารถให้คำตอบตัวเองได้และสามารถเดินไปข้างหน้าได้หรือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะทำมันด้วยตัวเองจริงๆตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Delete คอร์สนี้จะทำให้คุณสามารถจัดการความคิดของตัวเองได้และทำให้คุณเนี่ยสามารถหลุดออกจากวงโคจรความคิดแบบนี้ที่มันทำให้คุณเกิดความรู้สึกเศร้าแบบนี้และสุดท้ายพอคุณหลุดจากวงโคจรความคิดพวกนี้ได้และมันทำให้คุณหยุดคิดได้สุดท้ายแล้วไอ้ความเศร้าจากความคิดที่มันคอยทิ่มแทงคุณอยู่เนี่ยมันก็จะหายไปหากว่าคุณรู้วิธีการจัดการมันอย่างถูกต้องงั้นคอร์สนี้จะให้สิ่งนี้กับคุณหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ